สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเผยชีวิตคริสโตเฟอร์เบญจกุลไม่ท้อถึงแม้ไม่มีใครจำได้ภายหลังจากที่เรื่องราวของคริสโตเฟอร์เบญจกุลถูกเผยออกไปก็มีผู้ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือช่วยสนับสนุนคริสและภรรยาช่วยอุดหนุนน้ำส้มอย่างสม่ำเสมอจนกระทั่งจำหน่ายแทบจะไม่ทันจนในขณะนี้คริสสามารถปลดภาระได้นิดหน่อยแล้วสร้างความดีอกดีใจให้กับทั้งสองเป็นอย่างยิ่งซึ่งคริสกับภรรยาก็ได้กล่าวขอบคุณทุกคนที่ช่วยอุดหนุนและเป็นกำลังใจให้โดยในอดีตนั้นคริสโตเฟอร์เบญจกุลเคยเป็นนักแสดงโด่งดังขวัญใจคนไทยจนถึงเหตุการณ์ช่วงวันที่ 22 มิถุนายน 42 และเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเมื่อเขาลงไปช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อนบนท้องถนนกระทั่งตัวเขาเองได้รับผลกระทบไปด้วยเป็นเหตุให้เจ้าตัวต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเวลานานกว่า 3 ปีถัดมาเมื่อปี 2551 คริสจำต้องพบกับเรื่องทางรถยนต์อีกทีจนกระทั่งจะต้องดามเหล็กที่ขาส่วนทางด้านพี่น้องในครอบครัวของคริสโตเฟอร์เบญจกุลอย่างเจฟฟี่เบญจกุลน้องชายแท้ๆนั้นไม่ได้ให้ความช่วยเหลืออะไรแล้วแต่ในเรื่องนี้เหตุเพราะเลิกพูดคุยต่อเนื่องกันมานานแล้วเพราะว่าต่างคนต่างไปมีครอบครัวของกันและกันโดยหลังจากที่มีพลเมืองดีช่วยอุดหนุนน้ำส้มรวมทั้งเบเกอรี่ของคริสโตเฟอร์เบญจกุลเจ้าตัวก็ได้เปิดเผยว่าขอบคุณทุกๆคนที่ให้ความช่วยเหลือขอบคุณทุกคนที่เปิดโอกาสขอบคุณมากท่านทูตพิรุณพร้อมน้ำตาคลอท่านให้โอกาสเอาน้ำส้มไปขายที่ร้านนี่ก็จะได้เก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับเช่าบ้านในแต่ละเดือนในเวลานี้รายได้มันก็มากขึ้นพวกเราก็มีตังส่วนหนึ่งส่วนใดไปแบ่งเบาภาระได้ยิ่งไปกว่านี้คริสโตเฟอร์เบญจกุลยังเปิดเผยว่ามีคนบอกให้รับบริจาคแต่ว่าตัวเขาเองไม่คิดอย่างนั้นก็ขอเป็นการที่ช่วยอุดหนุนเราจะดีมากกว่าท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก News Fan ขอบคุณครับ